เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กับกาชาพันปีนะฮะ มาในรูปแบบ ของ พูดผีปีศาจนะฮะ แต่ละตัวเป็นซอมบี้หมดเลยนะฮะ มีจิรุจิเป็นซอมบี้ของมายุรินะ แล้วก็จีเซล เป็นตัวเปลี่ยนตัวอื่นให้เป็นซอมบี้นะครับ แล้วก็แบมบีเอต้าในรูปแบบซอมบี้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าตัวที่เคยเป็นซอมบี้มาก่อนก็เหมือนจะเป็นโทชิโร่นะ โทชิโร่ก็มีในรูปแบบซอมบี้เป็นสีส้มปัจจุบันนี่ เป็นดาวแดงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กาชามาวันที่ 31 เดือน 10 ถึงวันที่ 15 เดือน 11 ครับ แล้วก็จะมีตู้กาชาพันปีฟรีมาด้วยครับ แล้วก็ตู้ ฟรีธรรมดามาด้วยครับ ก็แล้วแต่ทุกคนนะ เดี๋ยวผมเปิดตู้ไอ้กาชาพันปีฟรีให้ดูเลยพร้อมๆกันว่าจะได้ตัวไหนนะ มาดูกันในคลิปนี้แหละ ยูฮาบักแบบเก่ากึก โอเคได้เพชร โอเคถือว่าเอามาปั๊มเพชรก็แล้วกันนะฮะ ตู้ฟรีนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน โอเคถือว่าไม่เป็นไร มาเข้าสู่ตู้หลักเราของเราเลยนะฮะ ในวันนี้ ก็มีอยู่ 3 ตัว จิรุจิ จีเซล แล้วก็แบมเบียต้านะครับ เลื่อนลงมาก่อน 3 ตัวหน้าตู้ ก็มันอยู่หน้าตู้เราก็ต้องควรได้อย่างยิ่งนะครับ ส่วนตัวท้ายตู้นะ ตัวร่วมตู้เลยนะครับ ตั้งแต่ แกรมมี่ลงไปเลยนะครับ เป็นตัวเก่าและเป็นดาวแดงแล้วทั้งสิ้นนะฮะ ทั้งสิ้นเลย แล้วนี่ไง ทอชิโร่ ซอมบี้ที่ผมพูดถึงนะฮะ ทอชิโร่ส้มนะฮะ ก็ ถือว่าเป็นงานสะสมแล้วกัน เฮ้ย แต่จริงๆ แกรมมี่เก่งนะ เก่งนะ พอตามดาวแดงแล้วเก่งนะครับ ไม่ติดสถานะอะไรเลยนะฮะ สำหรับตัวนี้นะ แล้วก็ตัวที่เล่นได้จริงๆของตัวร่วมตู้นะฮะ ก็คือ อิจิโกะขึ้นไปข้างบนครับ อิจิโกะ เบียคุยะ เอ็ดนอตนะฮะ เอ็ดนอตค่อนข้างแรงนะฮะ เบียคุยะค่อนข้างแรงเหมือนกัน มีท่าเสริมพลังนะ อิจิโกะก็แรงนะครับ แต่ก็แรงสู้2ตัวข้างบนไม่ได้นะ แล้วก็ อิจิโกะค่อนข้างคล่องแคล่วเลยนะครับ คล่องแคล่วว่องไว ปึ๊ดปั๊ดปึ๊ดปั๊ด ใช้ได้หลายด่านนะครับ สะดวก มากมาย ขออนุญาตดู rate หน่อย rate ไม่มีหลุด rate นะครับ rate 6% ออกทุก step ที่ 5 10 15 20 นะครับ แล้วก็ step ที่ 25 เอาตั๋วไปเลือกได้เลยครับ อยากได้ตัวไหนเอาไปเลือกได้เลยครับ มีถึง 50 step เลยนะฮะ 51 step step ที่ 50 นะครับ สามารถเอาตั๋วไปเลือกตัวพันปีได้เลยครับ ก็คือที่ไม่ใช่ตัว 3 ตัวหน้าตู้นะ หรือจะเลือก 3 ตัวหน้าตู้ก็ได้ครับ มันจะเป็นห้องให้เลือกเลยนะครับ แบบทุกตัว ตัวพันปีอยู่ในนั้นนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูตัวแรกกันเลยนะครับ ก็คือตัว G-Cell เลย จีเซลครับ อันนี้ โจมตีไกลนะฮะ ควินซี่สแตนลิทันสังหารยมทูตนะฮะ เป็นสาย SP 921 ครับ ค่อนข้างสูงนะครับ สังหารยมทูตพัดด้วยฮะ แรงขึ้นไปอีก ไม้ตายอาจจะเป็นติดสถานะใหม่นะครับ ซึ่งสถานะใหม่เดี๋ยวเราไปว่ากันนะครับ ตายเกิด แล้วก็เอ้ยไม่ใช่ตายตายเกิด สถานะใหม่ของ G Cell นี้ก็คือ เมื่อศัตรูติดสถานะศัตรูจะโจมตีกันเองนะครับ ก็คือจะไม่โจมตีเรานะ มันสูญเสียการควบคุมอ่ะ เหมือนกับ สถานะถูกควบคุมอะไรเงี้ย ถูกควบคุมประมาณนั้นนะฮะ EX ก็เหมือนกันครับ เปรียบเสมือนการวางสถานะ คล้ายๆวางบ่อ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นรูปบ่อ อย่างป้าอนุนะเวลาวางบ่อมันจะเป็นรูปบ่อวงกลมใช่ไหม แต่อันนี้มันไม่ใช่ครับ มันแบบวางสถานะแบบไม่มีบ่อนะ มันจะขึ้นค้างอยู่ตรงนั้นครับ เดี๋ยวต้องไปเห็นตอนเล่นนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปเล่นให้ดู ลิงก์ลดคุณทำแรง 14 ครับ พาสซีฟหลบหลีกฉุกเฉินบวก1ครับ ไม่ติดช็อตครับ ขอบเขตแรง 20% Ability ที่มีโอกาสได้ครับ ความเสียหายปกติ 40 ครับ แรง 60 ครับ ฮิตแรงบวก2ครับ ฮิตไม่ตายบวก1ครับ ไม่ตายแรงขึ้น ติดสถานะบวก7วิครับ ติดเข้าไปเลย 7วิครับ บวกนานครับ ทีมปาร์ตี้สีเขียวนะครับ เมื่อติดสถานะครับ จะแรงขึ้น 30% ครับ ต้องโจมตีใส่ศัตรูที่ติดสถานะนะ ถึงจะแรงขึ้น 30% แล้วก็ โอ้ damage เมื่อติดสถานะแรงขึ้น 100% นะครับ สถานะใหม่นะ สถานะควบคุม สถานะควบคุม ผมน่าจะเรียกแบบนี้นะ น่าจะ โอเค ยมทูตติดสถานะได้ง่ายขึ้นครับ ลดค่าป้องกันครับ ทะลุกาบสีน้ำเงินครับ เล่นในด่านผู้กันได้ครับ แล้วก็ ดันกิวนะฮะ พลังกดวิญญาณบวก 80% เป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับ เมื่อติดสถานะผิดปกตินะฮะ ค่อนข้างแรงนะเนี่ย แรงมากครับ 2 3 410 โอ้ แรงพอสมควรครับ แล้วก็มีฮิตไม้ตายด้วยครับ เดี๋ยวไปลองดูการเล่นของตัวนี้กัน G Cell แล้วก็ไปดู EX นะฮะ เนี่ย EX มันจะแบบเป็นสถานะอยู่ตรงเนี้ย เห็นไหมฮะ เป็นสถานะบึบบับบึบบับอยู่ข้างหน้าเนี่ย ค่อนข้างกว้างพอสมควรนะฮะ ถ้า2รวบและผลักไปครับ แบบชัดเจนเลย ถ้า1เกิด damage กลมๆด้านหน้าครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้ดีเขาไม่มีสถานะไอ ตัดเลือด บุ๊บ3ทั่วแมป 1กลมด้านหน้าครับ ไม่ตาย
あ、浴びちゃった僕の血。はい、みんな切腹。
ไม่ตามเป็นการควบคุมซอมบี้ครับปึ๊บ สองรวบและผลัก เราจะได้เห็น EX อีกครั้งนะครับแป๊บหนึ่งใกล้แล้ว4 3 2 1 มา EX เกิด damage ด้วยนะครับ damage คล้ายๆ Vortex เลย แต่มันไม่ได้ติดตามนะ มันจะอยู่ข้างหน้า ข้างหน้าเราเลยครับ ลักษณะกว้างพอสมควรเลยครับ คล้ายๆวางบ่อเลย ประมาณนั้นนะ ถือว่าแจ๋วแจ๋วมาก ดีนะ แรงไม่ตายแรงครับ เล่นได้คล่องแคล่วดีครับสำหรับตัวนี้นะ เอาไปเลยผ่านแน่นอน ต่อไปเป็นแบมเบียต้าครับ ในร่างซอมบี้นะฮะ ในรูปแบบสีฟ้าเวนซี่ชานชานลิตเติ้ล สังหารอรัญคาพัฒนะฮะ สาย SP 917 นะครับ ตัวนี้ตีไกล มีสถานะ แผลชะกันบวกไฟนะครับ ริงเมื่อติดแผลชะกันแรงขึ้น 30% นะครับ แล้วก็มี 2 ลิงก์ครับลด cool time แรง 12 ด้วย passive หลบฉุกเฉินบวก 1 ขอบเขตแรง 20% ไม่ติดสถานะไฟ 100% ครับ Ability ถ้าโจมตีปกติ 30 ครับไม่ตาย 50 ครับ ติดสถานะบวกอีก 2 วิครับ ติดสถานะแผลชะกัน ความเสียหายทั้งหมด 70 ครับ ติดไฟบวก 40 ครับ นี่รวมกันเป็น 110 แล้วนะ ยังจะบวกลิงก์อีกนะจริงๆอ่ะ บวกลิงก์อีก 30 นะฮะ มันจะกลายเป็น 140 นะฮะ แล้วเวลาติดมันชอบติดพร้อมกันนะ เวลาไอ้ตัวที่มี 2 สถานะ มันมักจะติดพร้อมกัน <coughs> อลันคาติดสถานะได้ง่ายขึ้นครับ ลดค่าป้องกัน super armor ทะลุกาสีน้ำเงินครับ เล่นในด่านผู้การได้ครับ ผู้สังหาร 30 แบบกิล 50 ครับ ถ้าโจมตีสีน้ำเงิน 10 แบบกิล 30 ครับ มีฮิต บวก 2 นะครับ แล้วก็เมื่อลงดันกิลกลายเป็นฮิต 3 นะครับ ถูกออกแบบมาให้ลงดันกิลอรันคาระยะไกลนะฮะสำหรับ แบมเบต้าร่างซอมบี้ แล้วก็ค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับ ไปดูพร้อมกันเลย แบมเบต้าพอเป็นซอมบี้แล้วตัวดำปี หลักการข้อไหนวะเนี่ย บึบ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 น้องแบมมาบ่อยนะฮะ มาบ่อยมากครับ สองรวบ ปึ๊บ โอ้ 3 damage ด้านหน้าครับ damage ไม่ได้บึบทีเดียวด้วยนะ แบบบึบบึบประมาณ 2-3 ทีเลย ต้องดูหน่อย บึบบึบ 2-3 ที damage ด้านหน้าครับ ถ้า skill 2รวบค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างกว้าง ปึ๊บโอ้ อลังการเกิน <laughs> ถ้า3อลังการจัดจะ เอาซะสะดุดเลยเหรอ มาดูไม่ตายกัน
バンビちゃん。さあ、こいつら粉々にぶっ殺そうか。
พวกถูกจีเซลควบคุมอ่ะ อันนี้ก็เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันแท้ๆไม่ไว้อะไรกันเลย
バンビ。
จัดไป3ไม่ตาย โอ้ skill 3อลังการจริง ไอตัวบอสอ๋อนี่คือตัวบอสครับโจมตีตัวนี้แล้ว ขีดพลังจะลดนะโจมตีตัวอื่นขีดพลังไม่ลดเลย โอเค จบไปสำหรับแบมบีเอต้าร่างซอมบี้นะครับแล้วก็มาที่ตัวสุดท้ายเบนจิรุจิ ปึ๊บเจอไหม จิรุจิมาในรูปแบบสี ม่วงนะครับเป็นอารันคานะสังหารหน่วยศูนย์พัดนะครับ ศูนย์พัดสาย ATK 823 ครับค่อนข้างแรงมากๆเลยสำหรับ ATK ถ้านับเป็น ATK เพียวๆนะ skill 2เป็น heal บวก barrier ครับอันนี้ไม่มีสถานะใดๆนะฮะ ลิงก์ความเสียหายถ้าโจมตีปกติ 35 ครับตอนนี้น่าจะเป็นลิงก์ที่สูงที่สุดแล้วนะสำหรับสายตีปกตินะฮะ ตอนแรกมันจะมี 30 แต่ตอนนี้จะเป็น 35 ครับก็เป็นลิงก์ที่ดีครับ skill passive นะครับหลบฉุกเฉินบวก1ขอบเขตปกติ 20% ยกเลิกการศัตรูครับ ability ที่มีโอกาสได้ครับก็ความเสียหายปกติ 50 super armor heal หมู่ heal ดีนะฮะ barrier บวก2ครับกลายเป็น 5 ครับแล้วก็ไม่ติดแข็งนะครับคุณสมบัติผู้สังหาร 30 แบบกิล50 ถ้าโจมตีสีน้ำเงิน 10 แบบกิล30 นะครับเลือดครึ่งหลอดถึกขึ้น 50% แล้วก็ ทีมปาร์ตี้สีม่วง ถ้าโจมตีปกติแรงขึ้น 20% เป็น sub team ด้วยนะครับฮิตบวก1ครับแบบกิลกลายเป็นฮิต2นะ ออกแบบมาตีกิลโดยแท้จริงนะครับ ตีกิลอะไรหน่วยศูนย์พลัส ตีกิลหน่วยศูนย์ระยะไกล แจ๋ว แต่ไม่มีไอ้นี่แฮะ ไม่มียกเลิกการ์ดฮะ ไอ้ถ้าโจมตีสีน้ำเงินแบบใกล้แบบไกลอ่ะไม่มีครับแต่ว่าใส่เป็นยกเลิกการ์ดธรรมดามาแทน โอเคงั้นไปดูจิรุจิกัน กลับมาก่อนมา
さっさとやるわよ。
ท่าหนึ่งวับวับโอ้เวียงไปเลยท่าสาม ท่าสามกว้างด้านหน้าครับมี damage ด้านหลังแถมมาด้วยครับ ปึ๊บโอ้ท่าสอง เป็นโล่และฮิว ปึ๊บ ดูจืดจางยังไงไม่รู้แฮะ ทั้งที่ใส่มาใน3ตัวหน้าตู้แต่ทำไมแลดูจืดจางยังไงก็ไม่รู้ครับ
ま、そもそも私たちは死体なんだし、どうなるもんだとも思えないけどね。
ปึ๊บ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 โอเค ตรงนี้ผมมองว่าเฉยๆฮะไม่ค่อยแบบ อลังการอะไรสักเท่าไหร่เลยครับ มันไม่เหมือนตัว2ตัวหน้าตู้เมื่อกี้เลยครับ มันต่างกันมากเลยนะ แต่ต้องให้มันได้ลองสู้กับหน่วยศูนย์ดู เพราะในนี้มันไม่มีหน่วยศูนย์เลยไง ถ้ามันเจอหน่วยศูนย์มันก็น่าจะเก่งครับ แต่ส่วนใหญ่หน่วยศูนย์มันจะอยู่เป็นบอสนะฮะ ซึ่งหมายความว่ามันน่าจะตีบอสเก่งนะครับ ลงดันกิวหน่วยศูนย์นี่น่าจะเอาเรื่องอยู่ เพราะว่ามันเป็นหน่วยศูนย์พัดด้วยนะ ยืนข้างดันกิวครับสำหรับตัวนี้ โอเคจบไปสำหรับ3ตัวหน้าตู้นะ ก็ถูกออกแบบมาตีกิวนะครับ ส่วน จีเซลเก่งมากครับ ก็สามารถลงในดันกิวได้ แล้วก็เล่นในสังเวียนนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดสัก step แล้วกัน ผมคิดว่าน่าจะเปิด 25 step นะครับสำหรับ ID นี้นะ ID นี้เป็น ID ที่ ทำคอนเทนต์ ผู้เล่นใหม่ด้านล่างนะ ภารกิจระดับสูงสุดนะ เสร็จแล้วถ้าเปิดครบ 25 step ผมจะแจกนะฮะ จะแจกนะ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก่อน มันมีตัวไหนบ้างครับ ก็มีนิมยะนี่แหละที่ว่าดูดีนะ ตัวอื่นก็พอดูได้ครับ ไม่เท่าไหร่นะครับ มีนิมยะแค่นั้นเอง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้แหละ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ